โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ผมมีเดียจีมิกซ์นะฮะกับเกม Devil May Cry ทรี Dante Awakening นะครับผม ตอนนี้ก็ต่อจากที่ เวอร์จิลได้เข้ามาในห้องที่จะทำพิธีเปิดประตูโลกปีศาจนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพิธีแล้ว ผมไม่ค่อยชอบฉากนี้เท่าไหร่มันปาดนิ้วมือตัวเองมันนะ แต่ก็ไม่มีแผลนะ แต่มันเสียวเข้าใจป่ะ โคตรใจกล้า <laughs> โอเค ในตอนนี้สไตล์ก็เวลยังไม่อัพ โอ้ย เราใช้นี้ต่อไป ถ้ายังไม่อัพเราก็ใช้เปลี่ยนสไตล์ไปเป็น สไตล์ไอคิสเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ เชื่อนะผมไม่เปลี่ยนไอไอเทมหรอก ของก็เออพนียต้องอัพอะเราเงินก็น้อยด้วย โอเคเราต่อเลยดีกว่า season start อ๋อ เทียบเลย โอ้ยจำผิดจังหวะฮะ ผิดจังหวะอีกแล้วโอ้ ปึ๊บ อืมถูกจังหวะแล้วเออ เออจังหวะแล้ว จะมีอีกเซตหนึ่ง เอ้ย เอ้ย รู้รู้รู้ไม่ต้อง อ้าวการผิด อ้าว เฮ้ย ฮิวเหรอโอ้โห อืม เฮ้ยโอ้โห เออเรียบร้อย โอ้ห้องโถงลงอีกแล้ว ลึกเลยจังหวะนี้ ไอ้ตรงสีแดงเมื่อกี้เป็น mission ลับนะครับผมแต่ผมไม่ทำไม่เป็น mission ที่ผมไม่รู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวตายขึ้นมาประตูนี้ข้ามไปเลยฮะไม่ต้องไปสนใจมันเพราะไม่ได้เพราะเข้าไปก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว อืมเอาของก่อนดีกว่า โอเคยูสตาร์เอ็ก มีกี่ชิ้นแล้วเนี่ยสามโอเค ลุยเลย อ๋อเดินวนเดินวน ลูกปั้นอีกแล้ว แต่ด็อกผิดด้วยนะโอ้ เอ้ยบล็อกผิดอีกแล้ว มันหมุนมันจับจังหวะยาก เอ้าอืมกดกันแล้วได้ทำไมกันไม่ได้วะ ปึ๊บเอาดีไม่โดนหรอก เออ โอ้ยไปกันยากกันดินจังวะเออ จบแล้ว เข้าตัวนี้เลย ปริศนานี้เออใช่ผมลืม เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไงวะ เออ เออ กรรมไม่ใช่ <laughs> โอ้ ผมลืมอ่ะ เดี๋ยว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 อ๋ออ๋อลืมไปว่าเอาแสงตรงนู้นนี่หว่า เออ เอา อ๋อใช่ต้องตีนี้ด้วย โอเค แล้วตีตรงนี้เรียบร้อย เออลืมเกือบลืมละ โอเคเอาไปเทมกัน โอริโอริเฮลคอนโอเค แล้วก็กลับไปทางเดิมฮะ อย่าสนใจฮะ ใช่ปะ เออชักจะหลงลืม ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อ๋อผมลงผมลงหมดละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความรู้สึกเหมือนจะหลงทาง อ๋อกำลงทางจริงโอเคท่านผู้ชมสักครู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกัน โอเคฮะก็รู้แล้ว โอ้ มันซ่อนแล้วผมไม่เห็นเลยเออ ผมนี่ก็ง่างเนาะ โอเคโอ้ ผมไม่ท่าจะบ้าอ่าไม่เต็มโอเคเปลี่ยนเป็นทิกเซอร์เลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรองหน่อยสำรองหน่อยคันเจอจิ้วมาหูดู ต้องซื้อยาครับคราวนี้ผมผมไม่ไหวจริงๆ หนึ่งชิ้นหนึ่ง โอเคอย่างละชิ้นไปเลย เอาไอเทมที่เก็บมาครับออริออริฮาคอนใส่ไป โอเค
Why isn't this working? Is there something missing? Must more blood be shed? You seem to be in a bad mood. Dante.
เจอกันอีกครั้งแล้ว
So, my mother's amulet is the key that unlocks the door to the demon world. <laughs> Good plan, kid. Just the opposite, actually. Originally, it was the key to the demon world, but it was given to humans as a gift. It doesn't matter to me one way or the other. More importantly, I've come all this way. I'm sure you have time for one more game, right? Why not? After all, we share the same blood.
เอาแล้ว
I'll just use all of yours
หนึ่ง
Dad's other sword.
เออเออ ฮึบ เออ แต่ต้นชะตาเดิมครับผมโอ้โห ฮึบ นี่แหละ ชึบจะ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 เชื่อจะ อะไรจ๊ะเออจะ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  เอาแล้วมันแปลงร่างแล้ว ฮึบ ฮึบโอ้ย ฮึบ เฮ้ย ต้องสู้ด้วยอย่างนี้ละ เอ้ย เออ อืม เออ อะไรล่ะ เออปะเด โอ้ยแม่งแปลงมากเออเอาดิ เอาดิ วันหนึ่ง ต้องช้าต้องช้า อ๋อแนวเดิมแล้ว อ้าวไม่ใช่ตายแล้วนี่หว่า อะไรจ๊ะ อุ้ยโอ้โห ปึ๊บอืม ต้องยิงไปด้วยฮะไม่งั้นเลือดจะเพิ่ม โอ้โดนเต็มเลยเอาดิพุ่งใส่เหรอ ปุ๊บโอ้โห เออเออ เออเชอะ เฮ้ย เออเออ ตลอดตลอดตัว โอ้โหเต็มเต็มหัวเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้โหสามที เออเออ เรียบร้อยครับผม แต่ก็ไม่มี cutscene เหมือนเดิมฮะ ก็ก็ไม่มี cutscene เหมือนเดิมนะฮะก็ขออภัย ก็เป็น พี ซี เนี่ยนะ อ่าก็จบไปกับ part นี้นะฮะก็ถ้าใครก็ชอบก็กดไลค์บอก subscribe คอมเมนต์ติชมเข้ามานะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็อีกนานเติบอยู่เลย <laughs> ถ้าจะ cast นะ ก็ ท่านมันเบื่อเกมเก่าๆจริงๆก็จะมา cast ฮะ แต่เป็นหนึ่ง save โอเค ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ